สวัสดีค่ะ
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 ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะวันนี้เราพบกันในต้นสัปดาห์ค่ะวันจันทร์ที่ 17 สิงหาคม 2558 กับเราสี่สาวรายงานตัวค่ะอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ
กุลธิดาชนกุลค่ะ
ชุติมากุมารค่ะ
นิชนันแจ่มดวงค่ะ
วันนี้เราเริ่มต้นรายการด้วยกิจกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ Bike for Mom หรือว่าปั่นเพื่อแม่
ค่ะ
โอ้โห ใครที่ได้ชมการถ่ายทอดสดตลอดระยะเวลาที่โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกันนั้นเชื่อว่าคงจะโอ้โหนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เห็นคนไทยออกมาร่วม
ขนลุก
อืม
กันเนี่ย
อืม
แสนเกือบ200,000 นะ
ใช
ใช่
แล้ว
่
ค่ะ
ก็ได้รับคำชื่นชมจากต่างชาตินอกจากนี้นะคะกินเน็ตบุ๊กก็ยังได้มีการบันทึกสถิติเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะก็คือไต้หวันที่ทำลายสถิติเนี่ยมีคนออกมาร่วมปั่นจักรยานได้เยอะมากขนาดนี้แล้วไทยก็ได้มีการทำลายสถิติเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานนี้ท่านนายกน้ำตาคลอเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมปลาบปลื้ม
ตอนที่ไปรับรางวัลใช่บอกโอ้มีคนออกมาเยอะนะ
รับรางวัลกินบุ๊กนะคะบน
ค่ะ
ค่ะ
เวทีที่มีการจัดคอนเสิร์ตด้วยไต้หวันทำไว้ประมาณ
ใช่
70,000 กว่า ของเรานี่หลักแสนร่วม
อืม
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพสกนิกรไทยด้วยนะคะเพราะ
200,000เลย
ค่ะ
ว่าทางพระบาทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชค่ะ
ดิฉันพูดว่าอะไรนะคะ
พระบาท
อ๋อขออภัยค่ะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงทางพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเนี่ยก็ได้ทรงมาร่วมปั่นจักรยานกับพี่น้องพสกนิกรชาวไทยนะคะก็ใกล้ชิดนะคะหลายคนก็ปลาบปลื้ม
ค่ะ ใช่ ใกล้ชิดกับพระสงฆ์นิกรมากๆนะคะเชื่อว่าประชาชนหลายคนที่นอกจากจะไม่ได้ร่วมกิจกรรมมีหลายคนที่ใส่เสื้อสีฟ้านะ
อืม ค่ะ
ไปแจกน้ำไปคอย
ใช
อืม
บริการเยอะ
่
ค่ะ
เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ได้ ใกล้ชิดอย่างที่คุณกุลธิดาบอกแล้วก็ได้ดูพระอิริยาบถหลายอย่างแย้มพระสวนตลอดเส้นทางนะคะประชาชนเองก็โอ้ปลาบปลื้มกันเลยทีเดียวแต่ว่าในประเด็นทางการเมืองค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องต่อเนื่องกันมาเมื่อช่วงวันหยุดก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับกรณีมีผู้เอาคลิปวิดีโอที่อดีตนายกทักษิณไปพูดที่ฟินแลนด์ออกมาเผยแพร่ใน YouTube นะคะแล้วก็เป็นประเด็นดิฉันก็นั่งสังเกตอยู่พันตำรวจโททักษิณถอดกางเกงอะไรอ๋อไม่ได้เกี่ยวกับถอดกางเกงเลยว่าด้วยเรื่องการ
อืม ค่ะ
ถอดยศ
ทำงานของรัฐบาลว่าด้วยเรื่องร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็การถอดยศถอดกางเกงอะไรก็ไม่ได้สนใจ
เออ ค่ะ
ว่าดิฉันก็ บางสื่อนี่ก็พาดหัวกันได้หวือหวาดีจริงๆนะบางคนจินตนาการไปไกลนะ
อืม อืม
<laughs> แต่ก็ในวันนี้ค่ะหลายคนโดยเฉพาะพลพรรคของทางด้านรัฐบาลก็ได้ออกมาตอบโต้ทางด้านของพันตำรวจโททักษิณนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูกันและจับตากันในวันพรุ่งนี้ค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะมีการชี้แจงเรื่องของการปรับตำแหน่งสลับเก้าอี้โยกย้ายเรื่องของครม.
ผลโพลนี่ก็บอกเลยนะคะสองกระทรวงเนี่ยชัดๆอยากจะให้ปรับมากๆเลยคือคลังกับเกษตรแต่บางโพลก็บอกมีเพิ่มเรื่องของพาณิชย์ขึ้นมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะคะวันที่ 18 นอกจากเรื่องของการแจงที่ประชุมครม.ปรับโยกย้ายตำแหน่งเก้าอี้ต่างๆหลายคนเนี่ยเริ่มกินยาหัวใจกันแล้วนะ <laughs> กลัวหัวใจวายกันเนี่ยนะคะก็ยังมีเรื่องของการแต่งตั้งพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดที่ได้ลาอ้อกจากรองโฆษกขึ้นมาเป็นโฆษกรัฐบาล
โอ ค่ะ อ๋อที่ลาออกนี่นึกว่ามีนัยยะอะไรคิดว่าจะมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงสรุปไม่ใช่
เป็นโฆษก
มาเป็นโฆษกเลยนะคะก็รอดูสำหรับบทบาทเพราะว่าที่ผ่านมานั้นก็โดดเด่นพอสมควรสำหรับตำแหน่งรองโฆษกนะคะ
ใช่ค่ะเรามาเช็คหน้าหนึ่งกันเลยนะคะแน่นอนค่ะประเด็นที่พาดหัวใหญ่ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะชื่นชมทรงปั่นนำ 43 กิโลเมตรพระบรมทรงยิ้มโบกพระหัตถ์ราชินีทรงปราบปลื้มทรงพระเจริญกึกก้องกินเนสก็คือกินเนสบุ๊กนะคะได้ชี้สถิติใหม่ค่ะซึ่งภาพที่นำสู่การพาดหัวหน้าหนึ่งของมติชนวันนี้ก็ครึ่งหน้าเลยทีเดียวนะคะที่เป็นภาพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานนำขบวนประชาชนทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคมหรือว่า Bike for Mom นั่นเองนะคะส่วนภาพด้านล่างค่ะคุณผู้ชมก็เป็นภาพของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาแย้มพระสวนนะคะให้กับประชาชนที่เฝ้ารอรับเสด็จนั่นเองค่ะ ส่วนประเด็นพาดหัวรองของมติชนวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการปรับและก็การชี้แจงตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีค่ะรัฐมนตรีลุ้น 18 สิงหาบิ๊กตู่แจงครม.ปรมปรับนะคะพระจุลก็คือพลเรือเอกพระจุลตามประทีปค่ะพร้อมสู้แม้วเพื่อไทยตั้งรัฐธรรมนูญตรรกะวิบัติค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องของการพยายามที่จะทำให้ตัวเลข GDP ของไทยดีขึ้นนะคะโดยพาดหัวบอกค่ะว่าเข็น GDP อัดงบลงทุน 1 ล้านล้าน 1 ตุลาต้องเบิกหนังสือเวียนจี้ข้าราชการต่อยอดบอลไทยฮิตดึงสาวกเที่ยวต่างจังหวัดนะคะส่วนภาพด้านล่างค่ะคุณผู้ชมก็เป็นกรณีเรื่องของกรณีที่ตม.นะคะได้มีการ คุมตัวนายทรงธรรมหรือว่าน้องเดฟนะคะที่เป็นนักกิจกรรมถูกออกหมายจับในงานรำลึกครบรอบ1 ปีการรัฐประหารที่หน้าหอศิลป์กรุงเทพนะคะขณะที่กลับจากมาเลเซียก่อนที่จะนำตัวไปที่สน.ปทุมวันแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่คือภาพรวมหน้าหนึ่งของมติชนวันนี้ค่ะ
ค่ะต่อกันที่ไทยรัฐในเช้านี้นะคะ ประเด็นพาดหัวใหญ่เลยก็เป็นเรื่องของคนไทยรวมใจนะคะ ปั่นเพื่อแม่ เรียกว่าสำเร็จงดงามค่ะ พระบรมองค์พาทรงนำทีมสวมใส่สีฟ้าสะพรั่งทั้งประเทศทำลายสถิติโลกกินเนสบุ๊กนะคะโลกร่วมจารึกวันแห่งประวัติศาสตร์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงจักรยานนำขบวนประชาชนนะคะ ซึ่งภาพที่เห็นอยู่ก็เป็นภาพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารทรงยกพระหัตถ์ทักทายประชาชน ที่มารอรับเสด็จ ขณะทรงจักรยานนำขบวน Bike for Mom จากพระลานพระราชวังดุสิตโดยมีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงจักรยานตามนะคะต่ออีกหนึ่งรูปกันเลยค่ะ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพพระองค์เอง พร้อมเหล่าข้าราชบริพารและผู้ที่ปั่นจักรยานติดตาม ขณะทรงจักรยานนำขบวนนักปั่นที่มาร่วมในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ในขบวน B นะคะซึ่งมีประชาชนนำจักรยานเข้าร่วมปั่นแล้วก็รอรับเสด็จเป็นจำนวนมากนะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งภาพ
มีเซลฟี่ด้วยนะคะ
น่ารักนะคะอีกหนึ่งภาพค่ะถัดลงมาเลยนายกนำทีมนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกและหัวหน้าคสช.นำทีมครม.นะคะอาทินายยงยุทธยุทธวงศ์รองนายกพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเตรียมขึ้นขี่จักรยานเพื่อเข้าร่วมกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณพระลานพระราชวังดุสิตเขตดุสิตกรุงเทพนะคะ
ดิฉันก็ดูอยู่ว่าคนที่อยู่ขวามือพลเอกประยุทธ์แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆนายทหารน่ะนะคะอยู่น่ะเป็นใครอ๋อพลเอกดาวพงษ์
เนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
โอ้โหพอใส่แว่นแล้วหน้าคล้ายละไม้คล้ายกับท่านนายกเลยนะคะ
โอ้ท่านนายกเกรียมเลยนะเมื่อวานผิวนี่เข้มขึ้นมาเลยใช่ค่ะ
โอ้ดำเลยอ่ะ แต่ดูยังอบอันอยู่เหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้น้ำหนักลงหรือเปล่า
ค่ะอีกหนึ่งภาพนะคะของกิจกรรม Bike for Mom ค่ะ บรรยากาศความคึกคักเนืองแน่นที่จุดเริ่มต้นนะคะณพระลานพระราชวังดุสิตกรุงเทพที่นักปั่นจักรยานในชุดเสื้อสีฟ้าพากันพร้อมใจปั่นจักรยานร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่กันอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็ปั่นไปจนถึงกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ก่อนวนกลับมาจุดเดิมนะคะรวมระยะ 43 กิโลเมตรนะคะ ในขณะที่เป็นรองค่ะเป็นคดีของเสี่ยชูวงนะคะขึ้นหน้าหนึ่งหลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะคะไม่เชื่อเป็นลูกชูวงเด็กในท้องพริตตี้พี่สาวร้องขอตรวจ DNA หาข้อมูลใหม่มีผู้ชายอีกคนพี่สาวเสี่ยจืดชูวงเตรียมยื่นหนังสือให้หมอพรทิพย์ลงมาลุยคดีตรวจสอบนะคะ อีกหนึ่งประเด็นค่ะทางการเมืองนะคะเด็กประชาธิปัตย์ขอชมทักษิณว่าพูดถูกเรื่องรัฐธรรมนูญบวรศักดิ์โดนยำเละสุวพันธ์ตอกทักษิณด่ารัฐบาลได้ทุกเรื่องให้ประชาชนตัดสินผลงานไพบูลย์เย้ยนะคะออกมาเต้นเพราะไม่ได้ประโยชน์นะคะนี่ก็เป็นภาพรวมของไทยรัฐในเช้านี้ค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวสดในเช้าวันนี้นะคะก็ครึ่งหน้าข่าวสดก็ให้น้ำหนักไปกับการปั่นจักรยานเมื่อวานนี้นะคะกิจกรรม Bike for Mom นะคะแล้วก็เป็นพาดหัวตัวไม้ด้วยนะคะสำหรับในเช้าวันนี้รับเสด็จเนืองแน่นพระบรมตลอดทาง 43 กิโลเมตรนะคะพร้อมองค์พานำปั่นเพื่อแม่สมเด็จพระราชินีทอดพระเนตรผ่านทางทีวีพูด้วยนะคะก็จะเน้นนะคะแล้วก็ให้น้ำหนักไปเกี่ยวกับประเด็นที่มีผู้สนองงานใกล้ชิดของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโทรศัพท์มาเล่าให้ฟังว่าพระองค์ท่านนั้นทรงตื่นเต้นกับกิจกรรมที่ประชาชนทั่วเมืองไทยมาแสดงความจงรักภักดีแล้วก็ถวายพระพรกันมากเลยนะคะซึ่งพระองค์ท่านนะคะก็ทรงปลาบปลื้มพระราชหฤทัยที่เห็นประชาชนตื่นตัวพระองค์ท่านจะทอดพระเนตรกิจกรรมครั้งนี้นะคะผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนะคะก็ได้มีการทอดพระเนตรไปตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกากระทั่งจนเสร็จพิธีเลยนะคะเป็นการออกมาเปิดเผยโดยผู้สนองงานใกล้ชิดของพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะซึ่งด้านล่างลงมาก็เนี่ยแหละค่ะก็จะเห็นว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาก็ได้ร่วมการปั่น Bike for Mom เพื่อแม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะนอกจากนั้นก็จะมีภาพของพลเอกประยุทธ์ด้วยนะคะพร้อมกับภริยาอาจารย์น้องนะคะโบกมือทักทายกับผู้สื่อข่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้มนะคะก่อนที่จะนำข้าราชการเข้าร่วมปั่นจักรยานในกิจกรรมปั่นเพื่อแม่นะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศก่อนการปั่นที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะแหมอาจารย์น้องก็ช่างรู้มุมภาพ อาจารย์น้องนี่ก็โอ้โหจัดเต็มเหมือนกันนะคะชุดเชิ้ตนี่ก็พร้อมสับเหมือนกันนะคะ
ชุติมาอาจารย์น้องไม่น่าพร้อมนะคะเพราะท่านใส่กระโปรง
<laughs> เอาเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
กระโปรงด้วยจริงๆนะคะแต่ยังเห็นนะคะว่าสุขภาพนี่ยังคงแข็งแรงกันทั้งคู่เลยนะคะสองสามีภรรยามาดูอีกหนึ่งประเด็นค่ะในประเด็นทางด้านการเมืองนะคะบิ๊กตู่นัดแจ้งครม.ปรับใหญ่วิษณุรับร่างรัฐธรรมนูญฉุดประชาธิปไตยถอยหลังเพื่อไทยท้าบวรศักดิ์กล้ากล้าเดินหน้าต่อนะคะโอ้มีหลากหลายประเด็นนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีกระแสข่าวในการปรับครม.นะคะและ ท่านประยุทธ์นะคะพลเอกประยุทธ์ก็บอกให้รัฐมนตรีนั้นรู้ตัวว่าจะมีการปรับใหญ่กลางที่ประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะส่วนกรณีของวิษณุรับร่างรัฐธรรมนูญใหม่ฉุดประชาธิปไตยถอยหลังชั่วคราวเดี๋ยวคงจะได้มาดูกันนะคะส่วนกรณีเพื่อไทยท้าบวรศักดิ์กล้าเดินหน้าต่อก็จะเป็นในมุมของคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะที่ท้า บวรศักดิ์อุวรรณโณกล้าให้ถึงที่สุดนำกรรมการยุทธศาสตร์ใส่ไปในรัฐธรรมนูญไปเลยนะซึ่งในตอนนี้ก็บรรจุไว้บัญญัติไว้อยู่ในบทเฉพาะกาลมาตรา 260 อยู่นะคะทางด้านของคุณภูมิธรรมนะคะก็ออกมาท้าเลยว่าแน่จริงก็ใส่ไปเลยในรัฐธรรมนูญทำนองนี้นะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมค่ะของข่าวสดในเช้าวันนี้ค่ะ
มาต่อกันที่หน้าหนึ่งเดลินิวส์ในเช้าวันนี้นะคะ เช่นเดียวกันกับทุกฉบับเลยค่ะ เป็นภาพที่สร้างความปิติให้กับชาวไทยทั้งประเทศเมื่อวานนี้นะคะ บอกว่าราชินีทรงปลาบปลื้มพระบรมรับสั่งไม่เหนื่อยเลย สบายสบายสวมเสื้อสีฟ้าปั่นเพื่อแม่ทุบสถิติโลกนะคะ ก็มีภาพไม่ว่าจะเป็นภาพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร แล้วก็พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นภาพกิจกรรมของประชาชนค่ะทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ ที่พิษณุโลกแล้วก็สวนนงนุชชลบุรีด้วยค่ะ ประเด็นรองลงมานะคะ ก็มีกรณีของคสช.สปช.แล้วก็อดีตนายกทักษิณด้วยนะคะบอกว่าคสช.สปช.รุมโต้แม้วชงกฎหมายใหม่ ขออภัยนะ มันพลาดเลยกันไปนิดหนึ่งนะอยู่ข้างล่าง พระจุลลั่นประกาศชนม็อบทักษิณนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดวิวาทะอะไรกันขึ้นมาบ้างนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ มีประเด็นของข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับกรณีเสี่ยชูวงศ์นะคะบอกว่าจ่อเรียกสอบลูกบิ๊กขอรกชี้สนิทพริตตี้ขี้คลายปมโอนหุ้นชูวงนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกนะจะมีการชงกฎหมายใหม่ นายจ้างเบี้ยวจ่ายเงินสมทบก็จะมีการ เรียกว่าลงโทษนะคะสำหรับนายจ้างที่ชักดาบเงินสมทบประกันสังคมด้วยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะ หน้าหนึ่งเดลินิวส์ในเช้าวันนี้ค่ะ
มาดูกันที่คมชัดลึกนะคะครึ่งหน้าเหมือนกันเลยค่ะสำหรับกิจกรรม Bike for Mom นะคะพระบรมทรงจักรยานนำพระสกนิกรทั่วไทยร่วมเฉลิมพระเกียรติปั่นเพื่อแม่ยิ่งใหญ่รับสั่งสบายไม่เหนื่อยทรงพระเจริญกึกก้องทุบสถิติโลก 1.46 แสนนะคะส่วนภาพค่ะก็เป็นด้านบนจะเป็นภาพของสมเด็จพระบรมนะคะถ้าซ้ายมือสุดเนี่ยค่ะก็จะเห็นภาพของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนั่นแหละค่ะที่หันหน้าออกทางขวามือนั่นคือพลเอกประยุทธ์นะคะส่วนด้านล่างก็จะเป็นภาพค่ะในอีกมุมหนึ่งที่ได้เห็นประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม Bike for Mom เยอะเลยทีเดียวที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนั่นเองนะคะส่วนประเด็นพาดหัวรองของคมชัดลึกวันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของความเคลื่อนไหวของอดีตนายกทักษิณค่ะบอกว่าเมินแม้วปลุกระดมคสช.เชื่อประชาชนตัดสินได้พระจุลจี้ฟันทำขัดแย้งนะคะส่วนประเด็นพาดหัวรองอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นการเสียชีวิตแบบมีปริศนาของพิธีกรงานอีเวนต์ค่ะพิธีกรจมน้ำสระโรงแรมดับกลับจากปาร์ตี้หรูนะคะตำรวจหวั่นว่าจะถูกทำร้าย คือมีคนแจ้งค่ะว่าพิธีกรสาวงานอีเวนต์เนี่ยค่ะเสียชีวิตที่บริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรมก็มีการใส่ชุดว่ายน้ำนะคะทีนี้เนี่ยคือเท่าที่ตำรวจดูเบื้องต้นมีรอยช้ำ ที่บริเวณใบหน้านะคะแล้วก็มีเลือดออกจมูกซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตก่อนที่จะไปอยู่ที่สระว่ายน้ำเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงด้วยกันก็รอดูอยู่นะคะว่าการเสียชีวิตของเธอคนนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะก็เป็นเรื่องของโศกนาฏกรรมด้านความรักอีกเรื่องหนึ่งหรือไม่เนี่ยนะคะเป็นกรณีที่นักศึกษาชายค่ะคุณผู้ชม สถานศึกษาก็อยู่ย่านบางกะปิเนี่ยนะคะทะเลาะกันแล้วก็แทงรุ่นน้องตายพอแทงเสียชีวิตเสร็จปุ๊บตัวเองก็วิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วก็กระโดดฆ่าตัวตายตามนะคะก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สันนิษฐานนะคะว่าน่าจะเป็นกรณีปมหึงหวงเพราะว่าเพื่อนบอกว่าทะเลาะกันบ่อยมากนะคะส่วนภาพค่ะมีอยู่ภาพหนึ่งนะคะเป็นภาพของการไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่เป็นชาวไทยมุสลิมจำนวนมากนะคะมาส่งญาติที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปี 58 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียโดยการบินไทยได้มีการจัดเที่ยวบินเหมาลำอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดที่ท่าอากาศยานนราธิวาสนั่นเองนะคะภาพนี้จัดมุมได้สวยเลยทีเดียวค่ะก็มีพี่น้องชาวมุสลิมนะคะชาวอิสลามนับถือศาสนาอิสลามแล้วก็มีภาพของทหารที่อยู่บนรถถังนั่นเองนะคะนี่คือภาพรวมหน้าหนึ่งของคมชัดลึกวันนี้ค่ะ
สำหรับ Post Today ในเช้านี้นะคะ ประเด็นใหญ่ก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจเช่นเดิมนะคะธปท.ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย ยันไม่ป่วนนะคะจีนมี 2 เหตุผลปล่อยหยวนอ่อน วันนี้ภัทรคาดโต 2.5% กสิกร 2.8% ที่คาดว่าโตเนี่ยก็หมายถึง เศรษฐกิจในไตรมาส 2 นะคะภัทรก็คือบริษัทหลักทรัพย์ภัทรที่คาดว่าเศรษฐกิจในไตรมาส 2 เนี่ยจะโตอยู่ที่ 2.5% ในขณะที่ทางธนาคารกสิกรไทยนะคะเป็นศูนย์วิจัยของกสิกรไทยเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ 2.8% ประสานนะคะก็คือคุณประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการธปท.เนี่ยรับประกันนะคะว่าจีนไม่ได้เปิดสงครามค่าเงินกนง.ไม่จำเป็นต้องเรียกประชุมด่วนนะคะก็คือคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเรียกประชุมด่วนนะคะในขณะที่ พาดหัวรองอื่นๆใดๆเนี่ยไม่มีเลยค่ะเพราะว่าให้ความสำคัญไปอยู่ที่ภาพ บรรยากาศ Bike for Mom เมื่อวานนี้แบบเต็มๆเลยนะคะมีการนำมาขึ้นหน้าหนึ่งเนี่ยทั้งหมด4ภาพด้วยกันตากล้องก็สามารถที่จะไล่ภาพไปทีละภาพได้เลยนะคะเพราะว่า ภาพที่เป็นคำบรรยายเนี่ยมีอยู่ภาพเดียวแต่ว่าภาพอื่นๆก็ไล่ให้คุณผู้ชมได้เห็นครบทั้ง4ภาพด้วยนะคะ โดยเป็นภาพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะคะพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงปั่นจักรยานในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะแล้วก็ มีอีก3ภาพนะคะให้เห็นได้ครบทั้ง3ภาพเลยนะคะ ก็เป็นกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่จากพระลานพระราชวังดุสิตนะคะถึงกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ไปกลับนะคะรวมระยะทางเนี่ย 43 กิโลเมตรนะคะเมื่อวานนี้นั่นเองก็คือวันที่ 16 สิงหาคมนะคะอันนี้ก็เป็นภาพของ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะคะทรงปั่นจักรยานในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะคะมาอีกหนึ่งภาพเลยค่ะจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่นะคะการร่วมแรงร่วมใจของพสกนิกรชาวไทยนะคะเพื่อที่จะถวาย เป็นการเฉลิมพระเกียรติให้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ นี่ก็คือภาพรวมของ Post Today ในเช้านี้ค่ะ
ค่ะ ASTV หรือว่าผู้จัดการรายวันในเช้าวันนี้นะคะ 80% นะคะก็ให้น้ำหนักทุ่มไปที่กิจกรรมเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะคะกับ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะคะก็จะเป็นภาพของสมเด็จพระบรมนะคะนอกจากนั้นก็จะมีทางด้านของพระเจ้าหลานเธอด้วยนะคะพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาด้านขวามืออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทรงนำจักรยานนำขบวน B นะคะมีข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการระดับอธิบดีหรือว่าเทียบเท่าแล้วก็ตัวแทนจากภาคเอกชนนะคะส่วนขบวน C ด้านซ้ายมือนะคะอันนี้เป็นขบวน B ที่พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้มีการนำขบวนปั่นกันไปนะคะนอกจากนั้นภาพกลางเลยอันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะด้านล่างเลยขบวน C ค่ะนะคะก็จะเป็นการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกันนะคะเป็นขบวนที่ประชาชนทั่วไปตลอดเส้นทางขบวนจักรยานผ่านนะคะก็มีประสงค์นิกรใส่เสื้อสีฟ้ามารอรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่นเนืองแน่นจริงๆใช่นะคะ ACV ก็ให้น้ำหนักมา 80% นะคะส่วนอีกภาพหนึ่งด้านล่างขวามือด้านซ้ายสุดเลยนะคะก็จะเป็นคอนเสิร์ตบทเพลงเพื่อแม่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่บริเวณสนามเสือป่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะโดยสมเด็จพระบรมนะคะก็ได้มีการประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอนะคะไปทอดพระเนตรด้วยเมื่อวานนี้เมื่อเวลา 19:09 น.นะคะก็เป็นทั้งบรรยากาศนะคะแล้วก็กิจกรรมในงานนะคะแม้กระทั่งในช่วงของกลางวันแล้วก็ในช่วงของกลางคืนเมื่อวานนี้นะคะแน่นเลยทีเดียวสำหรับกิจกรรมเมื่อวานนี้ก็ให้น้ำหนักทุ่มไปกับกิจกรรมนี้ถึง 80% นะคะสำหรับ ASTV หรือว่าผู้จัดการรายวันนอกจากนั้นประเด็นทางด้านการเมืองก็มีเหมือนกันนะคะตัวเล็กๆด้านล่างสุดเลยนะคะโพเชียปรับใหญ่ครม.
แนะโละคลังพาณิชย์นะคะก็เป็นสวนดุสิตโพลนะคะยุให้ปรับหลายกระทรวงนะคะไม่ว่าจะเป็นคลังกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ยังมีอีกกระทรวงหนึ่งก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติด top three สอบตกแล้วนะคะเดี๋ยวคงจะได้มาดูในรายละเอียดกันนอกจากนั้นก็มีประเด็นโศกนาฏกรรมนะคะเป็นข่าวต่างประเทศที่ประเทศจีนกองทัพจีนยืนยันพบไซยาไนด์นับร้อยตันโกดังระเบิดเทียนจินนะคะก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมค่ะของ ASCV หรือผู้จัดการรายวันในเช้าวันนี้ค่ะ
หน้าหนึ่งแนวหน้านะคะเช้าวันนี้ค่ะเช่นเดียวกันนะคะกับทุกๆฉบับเลยค่ะในแนวหน้าพาดหัวบอกว่าทรงซาบซึ้งปั่นเพื่อแม่พระราชินีมีความสุขนะคะก็เรียกว่าเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆมากยิ่งขึ้นนะคะปั่นเพื่อแม่ทั่วไทยคึกคักทุบสถิติโลกลงทะเบียนเฉียด 300,000 คนชัยนาทอันดับหนึ่งพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะสระแก้วขอให้รัฐบาลจัดทุกปีนะคะก็เป็นวันแห่งความสุขเลยก็ว่าได้เนี่ยนะคะส่วนประเด็นอื่นนะคะมีเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะมีด้านล่างนิดหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของ เครื่องฝึกบินจำลองนะคะนี่บอกว่าแฉปมร้าวเครื่องฝึกบินจำลอง ABAC ขายแล้ว340 ล้านบาทได้ฟรี 10 เครื่องตั้งศูนย์ฝึกบินเอเชียนะคะแล้วก็มีประเด็นการเมืองเล็กๆเลยนะคะสำหรับหน้าหนึ่งวันนี้บอกว่าดาหน้าถล่มทักษิณ แฉส่งซิกความร่างรัฐธรรมนูญสัญญาณขัดแย้งปะทุนะคะก็เรียกได้ว่าพยายามลดพื้นที่ของข่าวการเมืองให้เล็กที่สุดสำหรับแนวหน้าเช้าวันนี้นะคะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดค่ะ
ส่วนไทยโพสต์วันนี้ครึ่งหน้าเหมือนกันนะคะกับ Bike for Mom ค่ะ ปั่นเพื่อแม่ก้องโลกค่ะ แล้วก็มีภาพนะคะเป็นภาพขบวนที่สมเด็จพระบรมได้มีการนำขบวนปั่นเพื่อแม่นั่นเอง ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ ส่วนประเด็นทางการเมืองก็เป็นประเด็นพาดหัวรองค่ะ หนุนรัฐบาลปรองดองแห่งชาตินะคะก็ว่าด้วยเรื่องของผลสำรวจของโพลสำนักต่างๆ ว่าในข้อเสนอต่างๆเนี่ยจะว่ายังไงว่าด้วยเรื่องของการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือเปล่า ซึ่งผลโพลก็บอกว่าเห็นด้วย ควรที่จะมีรัฐบาลปรองดองแห่งชาตินะคะส่วนทางด้านของคุณวิษณุค่ะรองนายกด้านกฎหมายเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยมันถอยออกจากหลักประชาธิปไตย แต่ก็ได้มีการชี้แจงโดยอ้างว่าแค่มาตรการชั่วคราวในกรณีจำเป็นเท่านั้นนะคะหลายคนร้องโอ้5 ปีนี่ชั่วคราวหรือนะคะส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะก็เป็นเรื่องการเคลื่อนไหวของอดีตนายกทักษิณไทยโพสต์ก็หยิบมาเป็นประเด็นพาดหัวรองเหมือนกันนะคะซัดทูตไทยประจำฟินแลนด์อุ้มชูทักษิณซึ่งจริงๆไม่มีใครสามารถระบุได้เลยนะคะว่างานเลี้ยงที่ถูกปล่อยคลิปวิดีโอออกมาเป็นงานเลี้ยงที่ถูกจัดโดยทูตหรือไม่ แต่ว่าในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะก็มีการออกมาจวกทูตไทยประจำฟินแลนด์ ว่ามีการจัดงานต้อนรับพันตำรวจโททักษิณทั้งที่เป็นนักโทษหนีคุกว่ากันไปแบบนั้นเลยนะคะสำหรับอิสรภาพแห่งความคิดอย่างไทยโพสต์ นี่คือภาพรวมของไทยโพสต์ประจำวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะตามประเด็นทางการเมืองที่เราได้เล่าสู่กันฟัง แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนบอกว่าเอามีเรื่องนี้ด้วยหรือกรณีที่ปปช.มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวนเรื่องของการซื้อขายแป้งมันสำปะหลัง
อืม อืม
ในยุครัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตั้งแต่ปี 53 เพิ่งกำลังมีการตั้งอนุนะคะลักษณะความผิดเนี่ยเหมือนของคุณบุญทรงเลยไม่ได้เป็น
อืม ค่ะ
G2G บริษัทที่มาซื้อก็ไม่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลจีนนะคะแล้วก็มีการท้วงติงเรื่องของราคาตลาดไปราคาตลาดอยู่ประมาณตันละ 15,000 บาทแต่ไปขายกันที่ 1,600 กว่าบาทเขาท้วงกันไปตั้งหลายรอบก็ยังไม่ยอมคือลักษณะของความผิดเนี่ยโซ
อ้าว
มากๆเลยแต่ไม่รู้ว่าทางด้านของประธานอนุอย่างนายวิชามหาคุณเนี่ยจะว่ายังไงแล้วถ้าสมมุตินะคะว่ามีความเกิดมีความผิดขึ้นมาจริงๆพรบปปช.ฉบับใหม่จะจัดการกับนายพิสิทธิ์ได้หรือเปล่าถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะประหารชีวิตเลยนะคะในกรณีเรื่องนี้นะคะแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นทางการเมืองกันก่อนค่ะ